สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ ในตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ก็ ประมาณหกโมงเช้านะ ปกติผมก็เป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดก็ก็ยังตื่นเช้าเหมือนเดิม แต่ว่าดูจากสภาพหน้าตาผมอาจจะดูโทรมๆนิดนึง ช่วงนี้อาจจะ นอนน้อย อ่ะ เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เอ่อ คลิปนี้ก็จะมา บอก สิ่งที่หลายๆคนกำลัง มีความสงสัยเกี่ยวกับช่อง bomzaghi4 อยู่นะครับ ว่า เกิดอะไรขึ้น กับช่อง bomzaghi4 หรือเปล่า นะฮะ โดนแฮ็กหรือเปล่า ขายช่องไปแล้วหรือเปล่า ทำไม ชื่อช่องเปลี่ยนไป โลโก้เปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนไปในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ เอาเป็นว่า เกิด ปัญหาบางอย่างกับบัญชี ของผม นะฮะผมอาจจะขออนุญาตตรงนี้เนาะว่าไม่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 ขอบอกรายละเอียดแล้วกันนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแต่ที่สำคัญตอนนี้คือ เป็นปกติแล้วนะครับ เป็นปกติแล้วนะฮะ ก็ต้อง ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาปกติผมก็จะลงคลิปทุกวันอยู่แล้ว ลงคลิปทุกวันอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็อย่างที่หลายคนรู้นะว่าเออผมทำงานประจำด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเป็น เป็นเรื่องหลัก นะฮะก็ ต้องขอขอบคุณจริงนะฮะทุกคนที่ เป็นห่วงนะฮะทั้งที่คอมเมนต์ในคลิปเก่าๆผมเข้าไปอ่านทุกตลอดนะฮะ คอมเมนต์ในคลิปเก่าๆว่าเออเกิดอะไรขึ้นกับช่องอ่ามีน้องบางคนเอาไปทำคลิปด้วยนะครับว่า ช่อง bomzaghi4 โดนแฮ็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็ก็ได้น่าจะเป็นด้วยความเป็นห่วงนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะบางคนที่ ผมคุยด้วยไปเป็นประจำนะครับ ที่ผมคุยด้วยเป็นประจำเนาะแบบอาจจะสนิทสนิทเพราะว่าเราจัดแข่ง BCL กันมานานนะฮะบางคนก็ทักมาถามแชทมาถามว่า ช่องเป็นไรหรือเปล่าพี่อะไรเงี้ยซึ่งผมอาจจะ ผมเห็นแล้วล่ะแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้กดเข้าไปอ่านหรือกดเข้าไปในตอบนะครับเพราะว่าในช่วง สองสาม วันผมอาจจะยังไม่ไม่พร้อมตอบอะไรยังไม่ได้พร้อมตอบเพราะว่ากำลังแก้ไขปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่อย่างเต็มที่แล้วกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่เป็นห่วงนะฮะ ตอนนี้ก็ อยากจะบอกว่า เอ่อ เมื่อเราวันใดที่เราล้มเนาะ ผมคิดว่าให้เราคิดบวก วันที่เราล้มเนี่ยจะทำให้เรา มีแรงพร้อมที่จะ ออกวิ่ง ต่อไปได้ มีแรงวิ่งต่อไปได้ดีกว่าเดิม หรืออาจจะกระโดดไปเลยด้วยซ้ำ โดยปกติที่เราเราอาจจะค่อยๆเดินไป ค่อยๆก้าวเดินไป แต่ถ้าเกิดเราล้มปุ๊บ เราอาจจะมีแรงวิ่งไปข้างหน้าได้ไวกว่าเดิม นะ บาดแผลอุปสรรคมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะครับ อ่ะ มัน คือ คือจริงๆต้องบอกว่าถ้า ถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ จะเป็นยังไงกับช่อง bomzaghi4 บางคนบอกอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ พี่ขายช่องหรือเปล่า อ่ะ ผมบอกตรงนี้เลยนะ คือ อันที่หนึ่งเลยผมไม่มีวันขายช่องแน่นอนนะครับ ผมทำด้วยใจรัก ผมทำด้วยใจรักนะฮะ ผมก็จะทำ แบบนี้ ผมเป็นคนแบบนี้แหละนะฮะ ผมทำด้วยใจนะครับ ผมไม่ได้ทำด้วย ธุรกิจหรืออะไรเป็นหลักนะฮะ ผมทำด้วยใจนะครับ แล้วก็ มันมีสิ่งเดียว นะ มันมีสิ่งเดียวที่จะทำให้ ผม เลิกทำช่อง เลิกทำคลิปนะครับ ก็คือ วันที่คนดูไม่อยากดูผมแล้ว <laughs> หล่อเลย อ่ะ อันนี้แต่นี้เรื่องเรื่องจริง นะ ถึงแม้ว่า ผมจะแก้ไขปัญหาไม่ได้ในครั้งนี้นะฮะ ผมก็ยังไม่เลิกทำคลิปนะครับ ผมก็ยังไม่เลิกทำคอนเทนต์ดีๆมาให้ มารับชมกัน ผม ผมรักฟุตบอล ผมชอบฟุตบอล ผมชอบเล่นเกม นะ มันก็เป็นที่มาของ ช่องของ คนรักฟุตบอล นะ ก็ประมาณนี้ คือนี่แหละสิ่งที่อยากจะบอกตอนแรกว่า ว่าจะอาจจะไม่ได้ ทำคลิปนี้มาบอกแหละ แต่ว่าก็เพื่อให้หลายคนเข้าใจที่เข้าใจว่ามัน มัน มันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็จะได้เข้าใจผมมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งติดตามหรืออะไรเงี้ย ก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นว่านี่คือตัวตนของผมเนาะ ผม ก็จะ พยายามทำให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากที่ปัญหาที่เกิดขึ้น ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า เมื่อเราล้มเราก็จะทำให้ดีขึ้น หลังจากนี้เราก็จะตั้งใจทำให้ดีขึ้นนะครับ ระมัดระวัง แล้วก็มีความรอบคอบทุกอย่างมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ ผมเคยบอกในคลิปหนึ่งนะฮะว่า เอ่อ ในช่องของเราทุกๆอย่างของเรา เราจะไม่มีวันหยุดปรับปรุง นะครับ เราจะไม่มีวันหยุดปรับปรุง หยุดแก้ไข เพราะว่า มันไม่มีวัน มันไม่มีเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบ มันไม่มีอะไรที่สิ่งสมบูรณ์แบบเสมอ เราจะต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ไม่มีความว่าสมบูรณ์แบบสำหรับผม มันจะต้องมีการปรับปรุงอยู่ตลอด พัฒนาอยู่ตลอด ไม่มีจุดอิ่มตัว เราต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เนาะ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับ ไม่ได้หายไปไหนแน่นอนนะฮะไม่ได้หายไปไหนแน่นอนโดยเฉพาะการขายช่องหยุดหยุดหยุดไม่มีประเด็นเรื่องการขายช่องแน่นอนนะครับ โอเคสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน YouTube ด้วยนะฮะ ที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้ผมได้อย่างรวดเร็วนะครับขอบคุณมากๆนะฮะซึ้งใจมากๆแล้วก็อยากจะบอกน้องๆนะฮะที่ อาจจะ อาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะอาจจะไม่ค่อยชอบ เอ่อภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ใช่ภาษาแม่หรืออะไรเงี้ยผมว่าผมบอกผมอยากจะบอกน้องๆว่าให้ตั้งใจนะฮะโดยเฉพาะอยู่ในวัยเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนนะครับ ในห้องอาจจะไม่พอนะเราต้องศึกษาด้วยตนเองนะครับผมเรียนรู้ด้วยตนเองเพิ่มเติมนะฮะภาษาอังกฤษสักวันหนึ่งเราได้ใช้แล้วเรามันจะเป็นสำหรับเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในอนาคตแน่นอนนะครับเพราะเป็นภาษาสากลนะฮะเราสามารถที่จะสื่อสารได้โต้ตอบได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ขอบคุณอีกคนนะครับอ่ะขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ เป็นกำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับแล้วก็ผมก็สัญญาว่าไม่ไม่หายไปไหนแน่นอนถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเกิดปัญหาอะไรขึ้น แบบนี้อีกโอเคผมอาจจะเรา ผมอาจจะมีความ แข็งแรงมากขึ้นนะฮะแต่เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่าแต่ก็ผมก็จะสัญญาว่า จะไม่ได้หายไปไหนง่ายๆแน่นอนนะครับ ตราบใดที่ยังมีคนอยากดูผมอยู่นะครับโอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เป็นกำลังใจนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่ดูผมช่องดูช่องผมมานานแล้วแต่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับมีเยอะเหมือนกันนะฮะเข้าไปดูในสถิติเนี่ยกดดูคลิปแต่ว่าไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพราะว่า เอ่อถ้าเกิด ค้นหาจากชื่อช่องบางทีอาจจะ บางคนอาจจะชื่อค้นหาที่ช่องไม่เจอในช่วงสองวันที่ผ่านมานะครับก็กด Subscribe ไว้ด้วยเนาะเพื่อ ผมจะได้รู้ว่าเออคนชอบ คอนเทนต์ของผมแล้วก็ชอบผมด้วยไม่ได้ชอบคอนเทนต์อย่างเดียวชอบตัวผมด้วยอ่ะผมจะได้มีกำลังใจมากขึ้นนะครับโอเคครับผม อาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะครับแต่ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจถ้าเกิดว่า ใครมีปัญหาเพิ่มใครมีปัญหาลักษณะ ที่คิดว่าต้องการความช่วยเหลือจากผมนะฮะก็สามารถทักแชทมาในเพจ Facebook ได้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดในนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ก็หวังว่าหลายคนน่าจะ เข้าใจสิ่งที่ผม ไม่อยากเอ่ยนะฮะโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
E agora? Será que conseguem se segurar? Van Basten. Alguém precisa avisar o atacante.